สวัสดีครับ ผมอดัม ford วันนี้ผมมาแนะนำวิธีการใช้ แม่แรงนะครับของ Ford Ranger 4 ประตูนะครับ วิธีการใช้งานนะครับผม ตัวที่เราจะเอาล้อขึ้นนะครับ มันมีวิธีบอกอยู่นะครับ คือตัวนี้นะครับรถกระบะ อย่างนี้นะครับ ทำตามง่ายๆนะครับ ก็คือจะมีด้วยกัน 4 จุดนะครับ ที่เราสามารถนะฮะวิธีการใช้งานนะครับคือก็ตั้ง เอาด้านใหญ่นะครับ วางพื้นนะครับผม แล้วตัวนี้เป็นเอาไว้ตัวยกนะครับ วิธีการใช้ก็คือตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ถอดล้อยางอะไหล่แล้วก็ตัวหมุนล้อนะครับผม วิธีการก็คือเอาตัวอุปกรณ์นะครับ ที่มีอยู่ในรถนะครับ ตัวนี้นะครับ ด้านนี้นะครับ หมุน ตัวนี้จะมี รูใส่เข้าไปนะครับ แล้ววิธีการก็คือ เอาฝั่งรูเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็งัดอย่างนี้นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะหมุนได้ครับ นี่นะครับ อย่างนี้ครับใช้งานง่าย ๆ ครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามช่องอดัม ford ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ